ฝาผนังอันนี้ครับมันเริ่มจากงานที่ปลายไม้ของเราครับ มันเหลือ พอเหลือปุ๊บเราต้องตัดให้ตรงถูกไหมเราต้องตัดเราต้องตัดหัวเนี้ยให้ตรงพอตัดตรงปุ๊บมันเหลือเป็นเศษไม้ ชิ้นชิ้นเข้าแค่นี้เลยประมาณนี้เลยครับผมก็ผ่าซุงตุ่มแล้ว โอ้มันสวย เริ่มต้นเลยเนี่ยครับ อ่าจากเงินหนึ่งร้อยห้าสิบบาทก็ค่อยๆสร้างค่อยๆสร้างขึ้นมาทีละนิดทีละหน่อย เหตุปัจจัยที่ต้องทำอย่างนั้นเพราะว่าแม่เนี่ยครับอยู่คนเดียว เราต้องหาวิธีที่จะ มาได้อยู่แล้วก็ดูแลแม่ด้วย ก็ ในมุมมองของผมเนี่ยมันเข้าทางมันเข้าทางผมเพราะว่าผมมีความฝันมาตั้งแต่เด็กว่าผมอยากมีร้านเป็นของตัวเองคอนเซปต์ของร้านเนี่ยครับเป็นงาน ดี ไอ วาย ครับคือทำยังไงก็ได้ที่จะมีร้าน โดยเศษวัสดุเท่าที่เรามีในร้านเนี่ยครับที่มีก็คือว่าหนึ่งเลยคือไอศครีมโฮมเมดผลไม้เป็นไอศครีมผลไม้ที่ ยังไม่มียังไม่มีขายในด่านนอกตอนผมแล้วผมเอาสูตรมาจากไหน ตอนผมเรียนอยู่สงขลาเนี่ยครับ ก็ ผม มีสูตรทำไอศครีม ก็ถ้าพูดไปก็เท้าความนิดนึงว่าตอนที่ผมเรียนอยู่เทคโนสงขลาเนี่ยครับ วันเสาร์อาทิตย์วันหยุดเนี่ยผมจะทำไอศครีม มะพร้าวน้ำหอมขาย ถ้าถ้าย้อนกลับไปเนี่ยครับเมื่อ สิบสี่สิบห้า ปีที่แล้วเนี่ยครับไอศครีมที่ทำด้วยมะพร้าวผ่าผ่าซีก แล้วก็ขูดเนื้อแล้วก็ตักไอศครีมกะทิทำด้วยมะพร้าวน้ำหอมใส่ลงไป ผมเนี่ยเป็นเจ้าแรกๆเลยนะก็เอาความรู้ที่ทำไอศครีมตรงนั้นแหละครับมาพัฒนาต่อยอดปุ๊บ แล้วก็ มาเป็นไอศครีมโฮมเมดมะม่วงเบาน้ำปลาหวานก็ขยับมาเป็นเสาวรส น้ำเสาวรสน้ำผึ้งเสาวรสพริกเกลือ พอทำปุ๊บ โอ้มันมันมันโอเคนะมันอร่อย ก็ขยับขึ้นมาเป็น สตรอเบอรี่ขยับขึ้นมาเป็นกล้วยเป็นช็อกโกแลต เมนูทั้งหมดเนี่ยครับมาจากลูกค้าที่แนะนำ ตอนนี้คือ มีวาซาบิ มีวาซาบิ กินกับ น้ำปลาหวานแล้วก็มะม่วงเบา เหตุมันเกิดมาจากลูกค้าบอกว่าพี่ป๊อปผมเนี่ย ไป ไปกินมะ มะม่วงเบาอะครับแต่น้ำปลาหวานมันหมด แต่มันมีวาซาบิอยู่ผมเลยจิ้มวาซาบิแล้วกินแล้วมันอร่อย ผม <laughs> ก็เลยเอาลองทำดูโอ้มันอร่อยจริงๆมันกินได้